นะครับวันพฤหัสที่ 17 กันยายน 2568 นะมีภารกิจแต่เช้าเลยก็คือ เจ้าหน้าที่ปทส.นะครับโทรประสานมาเรื่อง การตรวจสอบผู้กระทำความผิดนะครอบครองนกผิดกฎหมายนะก็ ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ปทส.นะครับในการดำเนินการนะครับก็ตอนนี้พาทั้ง ผู้ต้องหาแล้วก็อุปกรณ์การทำผิดพร้อมของกลางมาที่เขตเราแล้ว ให้ดูตัวอย่าง ของกลางเยอะมาก มีใช้บางส่วนนะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเข้าไปทำเรื่อง สอบสวนข้อเท็จจริงกันนะ ดูพฤติการการกระทำผิดของเขานะครับแล้วก็ดู ข้อแก้ต่างของเขานะครับที่มีใบการครอบครองด้วยนะ เป็นนกกังเขนดงแต่ก็ดูหลักฐานนะว่านกที่พบเนี่ยมันไม่ใช่กังเขนดงอย่างเดียวนะมีทั้งนกกรงหัวจุกแล้วก็ นกอีกหลายชนิดนะครับซึ่งเป็นนกในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองนะซึ่งถือว่าผิดกฎหมายนะครับครอบครองไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปดำเนินการกัน
ที่ทักไปถามอะ
มาประกอบ น้ำสารดัก ที่ต่อนกทั้งหลาย แล้วก็เป็นไม้ รู้มีอุปกรณ์แบบนี้ด้วย10 เมตรนะ เขาจะเอาไว้ใช้ เขาจะแจ้งว่าเขามีใบครอบครอง ของสำนักสองที่ออกให้เรานะ จริงๆมันมี10 ตัวที่ครอบครองแต่เดี๋ยวผมจะตรวจทีเนี้ยเหมือนกันเลยตอนนั้นก็กังเขนดงนี่แหละไม่แน่ใจว่าบัญชีเดียวกันหรือเปล่าบอกว่าใหม่ ทีนี้เนี่ยโอเคไม่เป็นไร แต่พวกเนี้ยนี่แหละก็ไม่รู้แต่เอาของมาพักไว้ที่นี่มันต้องอยู่บ้านนู้นทุ่งขนาน แต่เขามาแอบหลบอยู่ที่หมู่ของพี่ไง
แสดงว่าของ
ทั้งแผงเลยเตรียมตัวถูกดำเนินคดีได้เลย งั้นเดี๋ยวเราช่วยทำบัญชีให้พี่หน่อยนะครับ แล้วก็หมุน ปื๊ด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 ขึ้นไป โอเค ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง พนักงานสอบสวนนะครับ สอบปากคำผู้กระทำความผิดนะครับ ของเราก็เตรียมเอกสารประกอบการทำคดีกันครับแล้วก็เตรียมแจ้งความกล่าวโทษผู้กระทำความผิดต่อไปโอเค ครับ ก็สุดท้ายนะครับ เราก็มาที่สถานีตำรวจ เพื่อที่จะดำเนินการแจ้งความกล่าวโทษกับผู้กระทำความผิด ก็จะฝากถึง ผู้ที่ยังมีความคิดที่จะทำผิดกฎหมายอยู่โดยเฉพาะกฎหมายสัตว์ป่านะครับ การครอบครองการค้า นะครับที่ผิดกฎหมายนะโดยเฉพาะจับ นกป่าหรือว่าจับสัตว์ป่าเนี่ยมาขายทางออนไลน์เนี่ยคิดว่า ทางกรมอุทยานหรือทางตำรวจปทส.นะฮะจะไม่ทราบนะครับ ของเราก็จะมีพวก ที่จับตาดูอยู่นะครับ ทางออนไลน์เนี่ยให้ข่าวอยู่ตลอดนะอยู่ที่ว่าท่านจะโดนเช็คบิลเมื่อไหร่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำอยู่นะครับขอให้เลิกซะนะครับ เพราะความผิดฐานค้าสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยโทษสูงสุดก็คือ นะครับโทษ ปรับสูงสุดคือ 1 ล้านบาท โทษจำสูงสุดคือ 10 ปีนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ ให้เลิกซะ นะครับ โอเค